สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันกลางสัปดาห์ ฝนยังคงสรรหาเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากแฟนๆรายการเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ ฝนจะพาทุกท่านไปรู้จักกับฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งที่เขานั้นได้ก่อคดีและทิ้งปริศนาเอาไว้ คดีของเขายาวนานมาหลายสิบปีแต่ว่าตำรวจนั้นไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ เรื่องราวของฆาตกรคนนี้มีชื่อว่าฆาตกรจักรราศีค่ะ เขาคือคนร้ายที่ลึกลับและอันตรายมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เขาอ้างว่าได้สังหารผู้คนไปแล้วมากถึง 37 ราย และมักจะส่งจดหมายไปท้าทายตำรวจอยู่เสมอ แม้ตำรวจนะคะจะมีหลักฐานหลายอย่าง ทั้งลายมือ ลายนิ้วมือ รูปพรรณสันฐาน ตลอดจนข่าวล่าสุดก็มีคนสามารถถอดรหัสข้อความในจดหมายของฆาตกรรายนี้ แต่ถึงกระนั้นตำรวจก็ไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายมาลงโทษได้เสียที เรื่องมันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ 10 นาทีคดีดังจะมาอธิบายคดีนี้ให้ฟัง รวมถึงบทวิเคราะห์ว่าทำไมฆาตกรรายนี้ถึงไม่เคยถูกตำรวจจับ จุดเริ่มต้นณวันที่ 20 ธันวาคม ปี 1968 ณ วันนั้นได้เกิดเหตุกับวัยรุ่น 2 ราย มีชื่อว่าเดวิด อาร์เธอร์ ฟาราเดย์และเบ็ตตี้ ลูเจนเซน ทั้งสองถูกยิงระหว่างที่พวกเขานั้นนำรถมาจอดไว้บริเวณถนนแห่งหนึ่งในเมืองเมนิเซีย รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยเบ็ตตี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ส่วนเดวิดเสียชีวิตระหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และทำให้ตำรวจไม่สามารถหาข้อมูลจากเดวิดได้ เหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นณวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 1969 ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุแรกไปเพียงแค่ 6.4 กิโลเมตรเท่านั้น โดยเหยื่อเป็นคู่รักวัยรุ่นชื่อไมเคิล เดนัท มาโซ และดาลีน อลิซาเบธ เฟอร์ริน ทั้งคู่นำรถมาจอดไว้บริเวณสนามกอล์ฟก่อนที่คนร้ายจะขับตามมาและเดินบุกเข้าไปใช้ปืนยิงพวกเขาที่นั่งอยู่ภายในรถ เหตุการณ์นี้ทำให้ดาลีนเสียชีวิต ขณะที่ไมเคิลได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลจนรอดชีวิตมาได้ เหตุการณ์ที่ 3 เกิดขึ้นณวันที่ 1 สิงหาคม ปี 1969 หรือ 1 เดือนหลังจากเกิด 2 คดี คนร้ายเขียนจดหมายไปยังสำนักข่าวท้องถิ่น โดยเนื้อหาจดหมายที่เขียนด้วยลายมือล้วนๆระบุว่าตัวเขาคือคนร้ายที่ก่อเหตุฆาตกรรมในคดีก่อนหน้านี้ โดยเขาเปิดเผยรายละเอียดที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้น เพื่อยืนยันว่าเขานั้นคือฆาตกรจริงๆ และยังได้ทิ้งสัญลักษณ์เป็นรูปวงกลม โดยมีเส้นขีดฆ่าไว้ด้านล่างของจดหมาย สัญลักษณ์นี้ทำให้สื่อมวลชนและตำรวจเริ่มเรียกฆาตกรรายนี้ว่า ฆาตกรจักรราศีเป็นครั้งแรก ในจดหมายทั้ง 3 ฉบับนี้คนร้ายได้ส่งตัวปริศนาจำนวน 3 ชุดมาให้นักข่าวและตำรวจได้ไขปริศนาลับ โดยเขาอ้างว่านี่คือปริศนาที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยตนเอง พร้อมกับขู่ด้วยว่าถ้าสื่อทั้ง 3 แห่งไม่ตีพิมพ์อักษรปริศนานี้ เขาจะเริ่มฆ่าคนอีกครั้ง ถึงแม้ว่าสื่อจะตีพิมพ์ แต่ฆาตกรก็ยังไม่หยุดสังหารคนร้ายตามที่เขาสัญญา อีกไม่กี่วันหลังจากนั้นก็มีจดหมายด้วยลายมือคล้ายเดิม พร้อมกับอธิบายรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับคดีที่เขาได้ลงมือฆ่าเหยื่อทั้ง 3 คนแรกไป จนกระทั่งวันที่ 8 สิงหาคมปี 1969 มีประชาชนที่ถอดรหัสข้อความจากฆาตกรจักรราศีได้ 1 ชุด เนื้อหาใจความบอกว่าฉันชอบฆ่าผู้คน เพราะว่ามันสุดแสนจะสนุก มันสนุกกว่าเกมล่าสัตว์ในป่าซะอีก เพราะมนุษย์คือสัตว์ที่อันตรายที่สุดจากทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบางข้อความที่ยังไม่สามารถถอดรหัสได้จนมาถึงปัจจุบัน เวลาผ่านไปถึงวันที่ 27 กันยายนปี 1969 ในช่วงเวลาที่ตำรวจยังไม่สามารถถอดรหัสอะไรได้เพิ่มเติม และยังสืบสวนไปไม่ถึงตัวฆาตกร ในตอนนั้นได้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เหยื่อคือไบรอัน แคลวิน ฮาร์ตเนล และเชซิเลีย แอนเชตเพิร์ด ทั้งสองคนถูกแทงหลายครั้งในระหว่างที่กำลังพักผ่อนที่บริเวณทะเลสาบ ไบรอันที่รอดชีวิตมาด้วยอาการสาหัสบอกกับตำรวจว่าคนร้ายยืนซ่อนตัวอยู่บริเวณต้นไม้ใกล้ๆ จุดที่พวกเขาพักผ่อนก่อนที่จะเดินเข้ามาใกล้ๆ โดยปิดบังตัวตน ด้วยการสวมหมวกคลุมสีดำ และบนหน้าอกของเขามีสัญลักษณ์ของฆาตกรที่ระบุว่าเขานั้นคือฆาตกรจักรราศีอยู่บนหน้าอกด้วย นอกเหนือไปจากนั้นไบรอันก็ได้อธิบายรูปพรรณคนร้ายเอาไว้ว่าคนร้ายสูงประมาณ 176 ถึง 182 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 102 ถึง 113 กิโลกรัม มีสีผมสีน้ำตาล ซึ่งเขาเห็นบริเวณปลายผมที่โผล่ออกจากหมวกคลุมเท่านั้น คดีที่มีรายละเอียดและเกือบจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้เกิดขึ้นณวันที่ 11 ตุลาคมปี 1969 โดยเรื่องนี้เริ่มจากฆาตกรจักรราศีได้ลงมือฆ่าคนขับรถแท็กซี่ที่มีชื่อว่าพอนสไตน์โดยจุดก่อเหตุนั้นเป็นบริเวณชุมชนในเมืองซานฟรานซิสโก ประเด็นสำคัญก็คือมีคนได้ยินเสียงปืนและเห็นรูปร่างของคนร้าย โดยให้ข้อมูลกับตำรวจในบริเวณนั้นว่าคนร้ายน่าจะเป็นชายผิวขาวอายุประมาณ 25-30 ปี สูงประมาณ 176 เซนติเมตร แม้ข้อมูลจะชัดเจนแต่ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นเมื่อตำรวจในบริเวณนั้นระบุตัวตนคนร้ายผิดพลาดไป จากชายผิวขาวกลายเป็นชายผิวดำมิหนำซ้ำตำรวจ2คนที่ออกตรวจสอบบริเวณเกิดเหตุก็ได้ขับรถผ่านชายผิวขาวที่เชื่อว่าน่าจะเป็นฆาตกรจักรราศีแล้วด้วยซ้ำเพราะมีรูปพรรณตรงกับที่พยานบอกไว้แต่ไม่ได้เรียกมาสอบสวนเพราะข้อมูลที่ได้มาคือชายผิวดำส่งผลให้โอกาสในการจับกุมฆาตกรต่อเนื่องคนนี้หลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายเวลาต่อมาฆาตกรจักรราศีได้เขียนจดหมายไปยังนักข่าวอีกรอบโดยยืนยันว่าตนเองเป็นคนก่อเหตุฆ่าคนขับแท็กซี่เองรวมถึงเล่าเหตุการณ์ที่ตำรวจ2คนขับรถผ่านเข้าไปโดยไม่คิดจะจับกุมจากนั้นตำรวจได้นำข้อมูลใบหน้าและรูปร่างของฆาตกรออกมาเปิดเผยพร้อมกับเก็บลายนิ้วมือที่คิดว่าคนร้ายทิ้งไว้บนแท็กซี่เพื่อนำมาสอบสวนต่อไปแต่ก็ยังไม่สามารถตามจับกุมตัวคนร้ายได้จนมาถึงปัจจุบันเวลาล่วงเลยผ่านมาจนกระทั่งวันที่ 20 ตุลาคมปี 1969 มีรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งได้จัดรายการโดยอ้างว่าพวกเขาได้รับโทรศัพท์จากบุคคลปริศนาท่านหนึ่งที่อ้างว่าเป็นฆาตกรจักรราศีโดยบอกว่าตนเองนั้นชื่อแซมซึ่งในรายการก็ได้สัมภาษณ์แซมแบบสดๆปล่อยเสียงสดๆให้ผู้ชมได้ยินคนชื่อแซมบอกกับพิธีกรว่าผมต้องการขอความช่วยเหลือและผมไม่อยากจะถูกจับกุมเข้าห้องรมแก๊ส2 สัปดาห์หลังจากที่แซมได้พูดผ่านรายการโทรทัศน์ก็ได้ส่งจดหมายอีกฉบับหนึ่งพร้อมตัวอักษรปริศนาแนบมาเหมือนเดิมเวลาผ่านไปกว่า51 ปีไม่มีใครสามารถถอดรหัสปริศนาในจดหมายฉบับนั้นได้หลายคนถอดใจยอมแพ้ไปแล้วแต่ไม่ใช่สำหรับเดวิดออแลนชักนักออกแบบเว็บไซต์ชาวอเมริกันจากรัฐเวอร์จิเนียรวมไปถึงแซมเบกนักคณิตศาสตร์ประยุกต์ชาวออสเตรเลียและยานฟานไอซ์วิศวกรซอฟต์แวร์จากชาวเบลเยียมพวกเขาทั้ง3คนได้ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยเหลือในการถอดรหัสและพวกเขาก็ทำได้สำเร็จข้อความที่ทั้ง3ถอดได้มีเนื้อหาหลักๆก็คือเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่แซมที่โฟนอินเข้าไปในรายการโทรทัศน์เมื่อ 51 ปีก่อนและเขาก็ไม่เคยเกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นที่จะก่อเหตุนอกเหนือไปจากนั้นข้อความที่ระบุในจดหมายยังระบุว่าหวังว่าพวกคุณจะสนุกสนานกันมากๆระหว่างที่พยายามจับกลุ่มตัวผมให้ได้ผมไม่กลัวห้องรมแก๊สหรอกเพราะมันจะส่งผมไปสวรรค์ได้เร็วขึ้นและเนื่องจากตอนนี้ผมมีทาสไว้ทำงานให้ตัวผมมากพอแล้วและนี่คือข้อความที่ฆาตกรจักรราศีได้ทิ้งเอาไว้และถูกถอดไปเมื่อไม่นานมานี้เองถึงแม้ว่า FBI จะออกมายืนยันการถอดรหัสครั้งนี้เป็นเรื่องจริงแต่ก็มีความเห็นจากผู้คนอื่นๆว่าข้อความนี้ไม่ได้ทำให้ทางตำรวจรู้ตัวตนที่แท้จริงของฆาตกรจักรราศีมากขึ้นเท่าไหร่นักและยังดูจะห่างไกลกับการนำตัวคนร้ายมาลงโทษคำถามก็คือที่ผ่านมานั้นตำรวจเข้าใกล้ความจริงในการจับกุมตัวฆาตกรจักรราศีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสื่อต่างประเทศก็ได้อธิบายไว้2กรณีใหญ่ๆค่ะว่าทางตำรวจเองเคยจับตาดูผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งโดยเขานั้นมีชื่อว่าอาเธอร์ ลีอัลเลนโดยตำรวจมีข้อมูลว่าเขาเคยเดินทางไปบริเวณทะเลสาบในวันเดียวกับที่เกิดเหตุฆาตกรรมไบอันและเชซิเลียมิหนำซ้ำยังมีพยานบอกว่าในวันนั้นเขาเดินทางกลับบ้านมาพร้อมกับเสื้อผ้าที่เลอะเทอะเปื้อนเลือดนอกจากนั้นเหยื่อผู้รอดชีวิตอย่างไมเคิลก็เคยชี้ตัวว่าคนนี้แหละคือฆาตกรแถมเพื่อนคนหนึ่งของอาเธอร์เองก็บอกกับตำรวจว่าอาเธอร์เคยเรียกตัวเองว่าเป็นฆาตกรจักรราศีอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะยังมีช่วงเวลาหนึ่งที่อาเธอร์นั้นถูกจับกุมเข้าเรือนจำเป็นระยะเวลา3ปีเพราะคดีลวนลามเด็กและใน3ปีนั้นนักข่าวและตำรวจก็ไม่ได้รับจดหมายจากฆาตกรจักรราศีแม้แต่ฉบับเดียวแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามตำรวจก็ไม่สามารถเอาผิดอาเธอร์ได้เพราะลายนิ้วมือของเขาไม่ตรงกับลายนิ้วมือบนแท็กซี่ DNA ของเขาไม่ตรงกับ DNA บนจดหมายและลายมือก็ไม่ตรงกับลายมือของฆาตกรจักรราศีบนจดหมายอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะตำรวจก็ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งรายนั่นก็คือชายที่มีชื่อว่าเออร์แวนเบสจูเนียร์ซึ่งมีลายมือคล้ายกับฆาตกรจักรราศีแต่ข้อมูลเรื่องลายมือก็ต้องถูกตีตกไปเพราะเป็นหลักฐานที่คลาดเคลื่อนรวมถึง DNA ก็ไม่ตรงกับบนจดหมายนี่คือข้อจำกัดที่ทำให้ตำรวจนั้นไม่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าอาเธอร์และเอิร์ลนั้นคือฆาตกรจักรราศีก่อนที่อาเธอร์นั้นจะเสียชีวิตลงในเดือนสิงหาคมปี 1992 มีการวิเคราะห์กันว่าความผิดพลาดที่สุดของคดีนี้นั่นก็คือตำรวจสามารถเข้าใกล้ฆาตกรจักรราศีได้แล้วแท้ๆจากเหตุการณ์ฆาตกรรมคนขับแท็กซี่แต่ตำรวจขับรถผ่านไปและมองเห็นตัวของฆาตกรจักรราศีแล้วแต่ไม่ยอมเรียกตัวมาสืบสวนเนื่องมาจากตำรวจนั้นเข้าใจผิดว่าคนร้ายคือคนผิวดำไม่ใช่คนผิวขาวจึงเป็นเหตุผลให้ตำรวจยังไม่สามารถนำตัวคนร้ายมาลงโทษได้ตำรวจบางคนที่เคยเป็นกำลังหลักในการสอบสวนคดีนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วขณะที่ครอบครัวของเหยื่อยังคงเฝ้ารอความยุติธรรมจนถึงวันนี้คำอธิบายหนึ่งนะคะจากทีมของผู้ถอดรหัสตัวอักษรของฆาตกรจักรราศีเขาระบุว่าพวกเขาตั้งใจอุทิศการถอดรหัสครั้งนี้ให้กับเหยื่อทุกคนในคดีนี้ที่เกิดขึ้นพร้อมกับความหวังว่าสักวันหนึ่งความยุติธรรมจะมาถึงนั่นเองนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะกับรายการ10นาทีคดีดังในวันนี้สำหรับ episode หน้านะคะเราจะมาเจอกันในวันศุกร์เป็น episode ปิดท้ายของสัปดาห์หากคุณผู้ฟังนะคะชื่นชอบรายการแนวนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการได้นะคะวันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ